ต้นเจอยางลบแปลกๆตกอยู่ใต้โต๊ะเรียนมันสั่นเองได้
เฮ้ย มันขยับเองได้ด้วย
ฝนเดินเข้ามาเห็นยางลบสั่นๆบนโต๊ะ
ต้น มันมีชีวิตปะเนี่ย
ต้นลองเอายางลบลบรูปแมวในสมุดแมวในห้องหายไปจริง
โอ้ย ลบแล้วหายจริง
ๆ ยางลบกลายร่างเป็นปีศาจยางลบตาโตปากกว้าง
หิวของลบ
ปีศาจยางลบลบโต๊ะเรียนโต๊ะหายไปทั้งแถบ
มันจะลบโรงเรียนหมดแล้ว
ต้นกับฝนวิ่งหนีออกจากห้องปีศาจยางลบไล่ตาม
วิ่งเร็วฝน
ครูใหญ่ยืนขวางหน้าปีศาจยางลบหยุดทันที
นี่มันอะไร
ปีศาจยางลบพุ่งลบกระดานครูใหญ่ตกใจ
อย่า
ฝนคิดได้ว่าอาจใช้กระดาษล่อมัน
มันหิวลบ เราให้มันลบกระดาษเยอะๆสิ
เอาไปเลย
ทั้งคู่โยนกระดาษให้ปีศาจยางลบพุ่งเข้าใส่ ปีศาจยางลบกินกระดาษหมดกองจนตัวเล็กลง
มันหดแล้ว
ปีศาจยางลบกลายเป็นยางลบธรรมดาอีกครั้ง
จบแล้วเหรอเนี่ย
ครูใหญ่เก็บยางลบขึ้นมาด้วยรอยยิ้มลึกลับ
ของห้องครูเอง
ครูใหญ่กระซิบกับยางลบเจอกันพรุ่งนี้
วันนี้พอแค่นี้
ต้นกับฝนมองหน้ากัน โรงเรียนนี้มันยังไงเนี่ย
โอ้ย หัวจะปวด